ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย
นี่คือโครงการที่กระทรวงศึกษาธิการจัดไปเพื่อคนไทย ทุ่มงบเกือบ 400 ล้านบาท เปิดโครงการใหม่ อาชีวะบริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียนอาชีวะที่มีความสามารถทำประโยชน์เพื่อสังคม ให้บริการซ่อมแซมอุปกรณ์ แก่เกษตรกรผู้มีรายได้น้อย แบบถึงที่เลยนะครับ ไปซ่อมให้ถึงที่บ้าน เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่าย และก็ยังสามารถเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ได้ในเวลาเดียวกัน โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยอาชีวะในพื้นที่ 14 จังหวัด ที่กำลังประสบกับปัญหาภัยแล้ง คือนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง อยุธยา สระบุรี นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี และกรุงเทพมหานคร งานนี้เรียกได้ว่า win-win ฮะ มีแต่ได้กับได้กันทุกฝ่าย นอกจากจะช่วยเหลือประชาชนที่ลำบากให้สุขสบายขึ้นแล้ว น้องๆนักเรียนอาชีวะ ก็ยังได้ฝึกปรือฝีมือของตัวเองอยู่ตลอดอีกด้วยนะครับ
ท่านสุรเชษฐ์สวัสดีครับผม ท่านผมต้องบอกด้วยความชื่นชมจริงๆว่ารัฐบาลชุดนี้นี่ให้โอกาสแล้วก็สร้างความสุขอันนี้คุยตั้งแต่ฟุตบอลเพราะท่านเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลภาพลักษณ์ของทีมฟุตบอลไทยก็ดีขึ้นนักฟุตบอลไทยก็ happy มากขึ้นวันนี้ในนามของกระทรวงศึกษาธิการเหมือนกับมาปรับลุคของนักเรียนอาชีวะโดยให้พวกเขาภาพลักษณ์ดีขึ้นแล้วไปช่วยเหลือประชาชนอีกนี่สุดยอดจริงนะท่านนะ
ก็สืบเนื่องจากที่รัฐบาลได้มีนโยบายของการกระตุ้นการลงทุนขนาดเล็ก
ครับ
กระทรวงศึกษาธิการก็ใช้ศักยภาพของนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาเนี่ยเสนอโครงการก็คือโครงการอาชีวะบริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ก็คือการที่นำความสามารถของนักเรียนในเรื่องของการซ่อมสร้างช่างขนาดเล็กเนี่ยนะครับ ซ่อมพวกอุปกรณ์การเกษตรช่วยเหลือประชาชน ยานพาหนะจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็พวกของใช้ในครัวเรือน ซึ่งเป็นความสามารถที่มีอยู่แล้ว รัฐบาลก็ให้งบประมาณเพื่อไปให้เป็นค่าอาหารของนักเรียนนักศึกษาให้ค่าวัสดุ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการช่วยเหลือประชาชน
ช่วยแบบฟรีๆเลยใช่ไหมฮะอันนี้
โดยเฉพาะ ฟรีครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย
โอ้
เพราะว่า
เนี่ยเสียงโป้งโป้งโป้งเป้งเป้งเลยนะฮะเสียงที่เราได้ยินกันอยู่ตอนนี้นะท่านนะ
ไปดำเนินการครับครับ ครับ
ครับผม
ก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยนะครับ แล้วก็ห่วงนี้เราคาดการณ์กันว่าจะมีภัยแล้งจะเกิดขึ้นในข้างหน้า ก็พื้นที่เป้าหมายก็จะเน้นผู้ที่จะเตรียมที่จะป้องกันในเรื่องของภัยแล้ง แต่ก็บริการทั่วประเทศนะครับ 77 จังหวัด มี โรงเรียนมีสถานศึกษาที่อยู่ในโครงการทั้งหมด 368 โรงเรียนรวมทั้งเอกชนอีกจำนวนหนึ่งนะครับร่วมกันที่จะจัดครูนักเรียนลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะบริการในห่วง 2 เดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคม
อันนี้ถ้าเกิดก็พูดง่ายๆว่า win-win เลยนักเรียนก็ได้ฝึกฝีมือประชาชนเองก็ได้รับความช่วยเหลืออันนี้ก็คือ
ใช่ครับ
win-win ชนะกันทั้งสองฝ่ายเลยนะท่านนะ
ใช่ครับ ครับได้ประโยชน์ทั้งสองทางนะครับก็ได้ช่วยเหลือประชาชนทั่วไปด้วยนะครับที่ประสบความเดือดร้อนแล้วก็นักเรียนเองก็ภูมิใจนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมของการบำเพ็ญประโยชน์เป็นจิตอาสาก็ได้ฝึกฝนในวิชาชีพที่เรียนด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งสองทางแล้วก็นักเรียนอาชีวศึกษาเนี่ยก็ภาพลักษณ์เนี่ยดีกว่าเดิมมากๆนะครับ
เพราะสมัยก่อนคนจะคิดว่าเขามีแต่ปัญหาแต่มาวันนี้เขาจะเป็นผู้ให้แล้ว
ครับ ครับ
นี่จะเป็นการปรับ360องศาลูกของเขาเลยนะท่านนะ
ครับ จริงๆก็เป็นพลังภายในของนักเรียนอยู่แล้วที่มีความสามารถแต่ว่าเราก็
เราเปิดโอกาส
นำมาในโอกาสที่เขาจะสามารถช่วยเหลือสังคมได้ก็เป็นความภูมิใจด้วยกันทุกฝ่ายนะครับครูนักเรียนพี่น้องประชาชนผู้ปกครองมีความสุขครับที่เห็นภาพอย่างนี้
ท่านพูดถึงความสำคัญของความสามัคคีเพราะทุกครั้งในยุคของรัฐบาลผมเห็น
ครับ
ฟุตบอลก็เล่นกันสามัคคีอันนี้ก็สามัคคีคนที่มีความสามารถก็ช่วยคนที่ลำบากกว่าความสามัคคีมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนในการขับเคลื่อนประเทศนะท่านนะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ แน่นอนครับก็เห็นได้หลายมุมนะครับอย่างนักเรียนเนี่ยเขาก็จะร่วมกันออกมาทำงานแล้วก็ในสถาบันศึกษาอาชีวะของรัฐของเอกชนก็ร่วมกันที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันช่วยกันทำงานมันเป็นการสร้างสรรค์การทำงานร่วมกันมันก็มีความสามัคคีกันนะครับพี่น้องประชาชนก็มาช่วยเหลือมาคอยอำนวยความสะดวก เป็นเรื่องสร้างสรรค์ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับเรื่องเหล่านี้มันเป็นการที่จะส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคีด้วยกันได้ครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดชุมชนเขาดูรายการผมอยู่เขาได้ยินเสียงค้อนซ่อมปัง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 เขาเห็นข้างหลังเนี่ยนะฮะซ้อมกันเยอะแยะเขาอยากจะได้รับความช่วยเหลือเขาต้องติดต่อใครฮะ
ครับ ครับ ทางสถาบันการศึกษาเนี่ยได้ประสานทางท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นอำเภอหรือเทศบาลหรือ ส่วนบริเวณใกล้ๆกับสถานที่เราไปจัดตั้งศูนย์บริการเขาก็มีการประชาสัมพันธ์กันไว้ล่วงหน้านะครับก็จะได้มีการแจ้งข่าวให้ทราบโดยทั่วกันแล้วก็มีการประกาศทั้งวิทยุทีวีว่าท่านอยู่ใกล้ศูนย์ไหนท่านก็ไปใช้บริการศูนย์นั้นก็กระจายข่าวกันไปก็ได้รับการรับทราบด้วยดีนะครับเท่าที่รับทราบ
ครับ สิ่งที่ท่านตั้งเป้าหมายสูงสุดสำหรับโครงการนี้คืออะไรครับท่านครับ
ก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนโดยรัฐบาลนะครับที่เห็นความเดือดร้อนของประชาชนก็ถือว่าเราก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะดูแลผู้ที่ประสบปัญหาอันนี้เป็นนโยบายที่เรามีอยู่ตลอดก็คือว่าจะดูแลสวัสดิภาพ คุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ใช้ศักยภาพของนักเรียนนักศึกษาออกมาทำงานในตรงนี้ด้วยครับ
ครับผมสามัคคีคือพลังเราทำได้ทุกอย่างเราต้องช่วยเหลือกันเพื่อประเทศไทยของเราขอบคุณครับท่านครับ
ครับยินดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็อยู่หน้าบ้านที่ดูจากสภาพแล้วเป็นบ้านที่โทรมมากต้องปรับปรุงใหม่ทั้งหมดค่ะ และนี่ก็เป็นโครงการดีๆนะคะ จากนี้เลยอาชีวะบริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชนนั่นเอง และวันนี้นะคะน้องๆจะมาร่วมทำบ้านที่นี่กัน เดี๋ยวเราตามไปดูว่าสภาพบ้านตอนนี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะว่าน้องเขาทำอะไรกันอยู่ นี่ อันนี้ทำอะไรอยู่อะคะ
ตอนนี้กำลังตั้งเสาอยู่ครับคือตั้งเสาตอม่อครับ
อ๋อเสาตอม่อ
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเราไม่ตั้งเสาตอม่อเนี่ย เราจะไม่มีฐานรากที่ดีมั่นคง
อ๋อ นี่ก็คือว่าเริ่มต้องทำกี่เสาคะเนี่ย
สี่ครับสี่เสาครับที่เรา
พวกหนูก็ทำกันหมดเลยโอ้สุดยอด
ใช่ครับเสาตรงนี้ก็หล่อกันมาเองครับ
ทำเองด้วยนี่คุณผู้ชมน้องๆทำเองนะคะ
ทำกันเอง
จะปรับปรุงอะไรบ้างคะในสวนบ้านของหลังนี้
ก็คือเราจะปรับปรุงทัศนวิสัยของลักษณะบ้านเนี่ยครับ คือปัจจัยการอาศัยเขาอยู่ก็คือโทรมมากเลยครับพวกเรา
อืม อืม
ที่เรียนอาชีวะมาเนี่ยครับก็คืออาจารย์เขาจะเน้นมุ่งว่าจิตอาสาเป็นส่วนสำคัญ
ค่ะ เออใครอยากมาทำก็มา
เรา ใช่ครับก็คือ
อืม แต่มาเยอะนะ
มาเยอะครับเพราะว่าพวกเราคือจิตอาสา
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ใช่ว่าเรียนอย่างเดียวแล้วจบไปอย่างเดียวไม่ใช่
อ๋อ ต้องทำ
เราต้องมีจิตใจที่ดีจิตอาสาช่วยเหลือชาวบ้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่คืออาชีวะครับ
โอ้โฮ สุดยอดจริงๆ นี่นะคะ พูดได้ดีมาก <chuckles> เดี๋ยวดูนะคะน้องๆว่าทำอะไรกันต่อไป ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
สุดยอด เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเจ้าของบ้านแล้ว สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะ
ที่รัฐบาลได้มาช่วยที่บ้าน
ค่ะ ดีใจมากค่ะ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ด้วย
อืม คุณป้าอยู่ตรงนี้มานานหรือยังคะ
60 ปีค่ะ
60 ปี แล้วนี้น้องหลาน
หลานค่ะ
อืม ค่ะ ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
จะได้บ้านใหม่ แล้วคุณป้าตอนนี้ทำอาชีพอะไรบ้างคะคุณป้าคุณลุง
รับจ้างทั่วไปค่ะ
ทำทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะ ได้แต่ห้องน้ำ
ทำหมด
หมด
แล้วคุณลุงอะคะ คุณลุงทำอะไรคะ
ผมทำนา
ทำนาก็คือว่าอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
รับจ้างเขาอะจ้ะ
นะ
อืม เหมือนกับว่าได้ชีวิตใหม่เนาะ ได้บ้านใหม่เนาะคุณลุงเนาะ
ใช่
ไงหนูก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณลุงคุณป้านะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีนะคะคุณขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณนักข่าวค่ะ
ค่ะพี่แชมป์ตอนนี้นะคะเราอยู่ใกล้น้องๆอาชีวะกันเลยทีเดียวใกล้ชิดเลย
ใกล้ชิดเลยนี่แหละครับจะเป็นอนาคตของชาติที่จะช่วยกันพัฒนาภาพลักษณ์นะครับ
ไม่ต้องตื่นเต้น
คนนี้ถนัดซ่อมอะไรอ่ะมา
ก็เปลี่ยนมุ้งลวดครับ
มุงลวด
ครับ
ซ่อมหัวใจซ่อมได้ไหม
เขาให้ซ่อมไหมล่ะครับ
เอ๊
นี่มาฝั่งวิวบ้างฝั่งวิวบ้างอันนี้ซ่อมอะไรคะ
ครับ
เดินท่อครับ
เดินท่อ
ครับ
อะไรท่อระบายน้ำอย่างนี้เหรออ๋อแล้วส่วนน้องอะคะ
ครับ
เดินก่อสร้างเดินท่อประปาครับ
ระบบปลาโอ้พี่แชมป์แต่ละคนเด็กๆแต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกันไปนะคะ
แล้วดูหน้าแต่ละคนนะครับหน้าตาดูเจียมเจียมมากนะฮะหน้าตาดูเรียบร้อยจริงๆดีแล้วครับอาชีวะยุคใหม่ต้องเป็นอย่างนั้นอยากจะบอกอะไรกับคนเวลาเขาคิดถึงคำว่าอาชีวะเนี่ยเขาจะนึกถึงพวกเราวันๆแม่งไปหาเรื่องกันอย่างเดียวเลยนะฮะแต่ตอนนี้ผมเห็นหน้าตาแต่ละคนกับโครงการดีๆเราจะเปลี่ยนภาพลักษณ์อันนี้ยังไง
อาชีวะก็ทำได้ครับ
ทำได้ทุกอย่าง
สิ่งดีๆ ใช่ครับ
อย่ามองเราในแง่ลบเนาะ
ใช่
ส่วนน้องอะคะ
อาชีวะทำดีได้ช่วยสังคมได้ครับ
นี่เป็นไงทำดีได้ช่วยสังคมได้ครับผม
คือพวกเขาสุดยอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราต้องเปิดโอกาสให้พวกเขาได้ใช้ฝีมือ
ใช่แสดงออก
และนี่แหละครับคืออนาคตของชาตินะฮะครับและช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับช่วงทอล์กโชว์กับสาวสวยที่ทุกคนอยากรู้จักเธอจริงๆช่วงหน้าแชมป์
จัดไป